สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะพี่ๆทุกท่านเลยไปชมนะคะ รถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆแซ่บๆเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะณัชชาก็อยู่กับฟอร์ดคันนี้นี่เองค่ะ Next Gen Ford Ranger นะคะ รุ่น Ford Wildtrak นั่นเองนะคะ เป็นตัวท็อปขับ 4 นะคะ แล้วก็คันนี้วันนี้ณัชชาแปลงหน้าเป็น Ford Raptor นะคะ ที่จริงแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เพราะว่าแม้กระทั่งแม็กนะคะ ก็ติดแม็กขนาดขอบ17 ด้วยนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตแจ้งราคาขายนะคะ ตัว Wildtrak 4x4 ณ ปัจจุบันก่อนนะคะ ราคาขายจะอยู่ที่1ล้านนะคะ314,000 บาทค่ะ ในส่วนของสีพิเศษนะคะ 3 สีนะคะ จะเพิ่มเงินด้วยนะ 10,000 บาท สีพิเศษ 3 สีมีสีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสีส้ม สีเหลือง สีขาวมุกนั่นเองนะคะ ใช่ Ford Wildtrak เขามีสีพิเศษถึง 3 สีเลยค่ะ เพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะคะ ลูกค้า ส่วนถ้าเป็นราคาที่ณัชชาแจ้งไปนะคะ ก็จะเป็นสีปกติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสีดำนะคะ หล่อๆดุๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเลย ซื้อในราคาเพียง1,314,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบไหน เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบค่ะ เทอร์โบคู่ด้วยนะ เครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบคู่นั่นเอง แรงม้านะคะอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะลูกค้า แรงนะคะทั้งเครื่องนะคะ ทั้งแรงบิดเลยเนาะ แรงมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ก็คือขับได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะคะ แล้วก็ลุยได้จริงๆ ลุยแบบสุดๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แต่ว่าไม่ full time นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้ง 2 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นขับ 4 หรือขับ 2 นะคะ เลือกได้แบบง่ายๆเลยนะชาพาชมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้มาดูค่ะ คันนี้สีดำชาได้เลย หรือใครไม่มีคอมเมนต์อะไรทั้งแล้วแต่นะ ทักทายณัชชาได้นะคะทักทายณัชชาได้วันนี้อาจจะพา ชมเร็วกันนิดนึง เพราะว่ามากันดึกแล้วเนาะ บนฝากระโปรงค่ะคันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ อันนี้จะเป็นทรงเดิมๆนะคะ ของตัว Ford Wildtrak ที่เป็นตัว Next Gen ก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ดูสูงดูใหญ่ดูหล่อดูเท่อยู่แล้วค่ะ แต่ที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ เห็นไหมคะด้านหน้านะคะ กระจังหน้า FORD Ford ตัวนี้เป็นทรงเดียวกับ Raptor แล้วก็ไม่ใช่แค่ทรงเดียวกับ Raptor ค่ะ เพราะเบิกศูนย์ของแท้ของ Raptor มาเลยนะคะ เป็นชิ้นงานนะคะที่มีความสวยงามเนียนกริบนะคะ ลูกค้าแล้วก็ หล่อเท่นะคะ เหมือน Ford Raptor เลย แม้กระทั่งกล้องนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ากล้องตัวนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ ใช้งานได้จริงด้วย เพราะว่าตัว Ford Wildtrak ตัวขับ4เนี่ยเขามีกล้องรอบคันให้นะคะ ลูกค้าเราก็แค่นำสัญญาณเดิมนะคะ มาต่อเชื่อมต่อกันกับกล้องตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็คือใช้งานได้ปกติ เป็นเลนกว้างนะคะ ลูกค้าเป็นเลนกว้างก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็พอเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวนี้ค่ะ ที่เป็นของแท้เขาจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ ลูกค้าดูหล่อดูดุดันมากยิ่งขึ้นตามสไตล์ Ford Raptor นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนสเกิร์ตด้านหน้านะคะ หรือกันชนหน้านะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ยกเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะคะ ลูกค้าให้เหมือนกันกับ Ford Raptor เลย สีตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดกันกับขอบด้านล่างที่เป็นสีเงินนะคะ เหมือนมากๆ เหมือนสุดๆเลยค่ะ ระบบการใช้งานนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้ปกติค่ะ ในส่วนของ Ford Wildtrak ที่เป็นตัวท็อปขับ4เขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้ามาให้ใช้งานกันด้วยเนาะก็คือตรวจจับเซ็นเซอร์นะคะ ให้เรียบร้อยเลยด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่มีระบบนะคะ ตัวช่วยเบรกอัจฉริยะนะคะ ที่ตรวจจับได้ทั้งคนและก็สิ่งของนะคะแบรนด์ Ford ตรวจจับได้ทั้งคนแล้วก็สิ่งของเลย ก็คือจะช่วยเบรกนะคะ ให้กับรถคันนี้นะคะ ก็มียังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะเรดาร์เขาจะอยู่สัญญาณเขาจะอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะคะ ที่จับคนนะคะลูกค้าก็จะอยู่ที่กระจกด้านหน้านะคะ ก็คือตรวจจับได้ปกติเลยต่อให้แม้กระทั่งที่เราเผลอนะ เราอาจจะเบรกไม่ทันนะคะ ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าทั้งสองระบบนี้ทำงานนะคะ ลูกค้าทั้งคนและสิ่งของมาตัดหน้ารถเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะช่วยกระจายแรงเบรกแล้วก็อัดแรงเบรกเพิ่มไปให้กับรถคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าความปลอดภัยนะคะ หายห่วงเลยสำหรับออกรุ่นนี้ไปนะ ระบบนี้มีทั้งตัวท็อปขับ 2 แล้วก็ตัวท็อปขับ 4 นะคะ ลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลยนะ ว่าใครอยากได้ประมาณไหนเนาะ แล้วก็ในส่วนของ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอีกเนาะไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ในส่วนของตัวพวกรถตัวท็อปๆของ Ford นะคะของตัว Next Gen นะที่เป็นระบบขับ 4 จะได้ตัวไฟนี้มาอยู่แล้วนะคะ ก็คือนอกจากเป็นโคมตัว C นะ ที่เป็นไฟ LED ใช่ไหมคะลูกค้าก็จะมีไฟ daytime มาอยู่แล้ว ตัวไฟ daytime ตรงขอบตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัว C เนี่ยเขาจะสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่แล้วค่ะ นอกจากความสว่างความสวยงามตรงนี้นะคะ นี่เลยที่ลูกค้าชอบกันมากๆ คือไฟ Matrix LED นะคะ นอกจากความสวยงามความหล่อความเท่ของเขานะคะ ที่เวลาเปิดตอนกลางคืนแล้วคือหล่อมากๆนะเขาก็ยังมีความพิเศษตรงที่ว่าเขานะคะมีระบบนะคะ ตัดไฟอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ลูกค้าบางทีรถสวนทางมาใช่ไหมคะลูกค้าตัวไฟตัวนี้ค่ะเขาก็จะปรับระดับไฟให้อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าไฟหรือว่าคอยมาขยับไฟเลยนะคะ ลูกค้าก็คือหล่อเท่มากๆค่ะ แล้วก็ยังมีแบบ ระบบนะคะที่แอบมาด้วยกับตัวไฟตัวนี้นะคะ ลูกค้า ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ลูกค้าหล่อมากๆแล้วนะคะ หล่อมากๆเลยนะ ด้านหน้าเป็นแค่นี้จริงๆค่ะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะ ตัว body ข้างๆนะชาตีโป่งหรือเปล่า ไม่ได้ตีนะคะ อันนี้เป็น body ของ Next Gen นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าจะเป็น body แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ถามว่าถ้าเกิดตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดตั้งได้แบบความหล่อความเท่แบบนี้นะคะ ราคาไม่สูงด้วยนะ ใครสนใจชุดแต่งแบบนี้ทัก inbox หาณัชชาได้นะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวชาแบบอธิบายให้นะว่าเป็นแบบประมาณไหนนะ ก็จะเป็นแบบประมาณที่ณัชชาพูดนี่แหละ ก็คือตรงนี้ค่ะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไป ในส่วนของที่ติดตั้งเพิ่มก็จะมีนี่เลยซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อ ตัวนี้ก็ซุ้มล้อแบบเป็นแบบตัว Ford Raptor มาเลยนะคะ ก็จะเป็นสีด้านๆแบบนี้ก็คือออกแบบนะคะ รับกันกับด้านหน้านะคะ สวยงามเลย ในส่วนของแม็กยางค่ะที่ณัชชาเกริ่นไว้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นเลียนแบบเลยนี่ แต่ว่าคนละลายนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กขอบ 17 นั่นเอง เห็นไหมคะลูกค้าที่จริงแม็กนะคะที่จะเป็นขนาดใหญ่ใหญ่หรือว่าเล็กนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของแม็กเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะคันนี้นะคะติดตั้งเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ลูกค้าแล้วก็ยางนะคะก็จะเป็นยางของ BF นะคะเป็นยาง All Terrain ค่ะ เป็นรุ่น K22 นั่นเองนะคะ ลูกค้าก็คือเลียนแบบนะกระทั่งแม็กยางนะ แอบคล้ายมากๆเลย นอกจากเราทำแม็กยางให้คล้ายกันสุดๆแล้วนะ สิ่งที่ทำให้เหมือนด้วยก็คือความสูงของตัวรถค่ะ คันนี้นะคะ ยกสูงด้านหน้านะคะ เพียงแค่ 1 นิ้วเท่านั้นนะ เพราะว่าพอเราเปลี่ยนแม็กยางที่เป็นขนาดไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เรายกสูงไปอีกแค่ 1 นิ้วนะคะ ลูกค้า ขนาดนะคะจะเท่ากับขนาดตัว Ford Raptor ของแท้ของจริงเลยนะ ก็คือจริงๆความสูงของ Ford Raptor ก็สูงประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้าคือเราแบบเทียบมาหมดแล้วเนาะ ก็คือถ้าลูกค้าแต่งเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้แบบคล้ายมากๆคล้ายสุดๆอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวท็อปขับสีจริงๆนะ เพราะว่าตรงโลโก้แก้มค่ะ เขาจะมีคำว่า Bi-Turbo นั่นเอง แล้วก็เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างของรุ่น Ford Wildtrak นะคะ เราเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าคะ แต่ว่ากระจกมองข้างก็ยังเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Ford Wildtrak อยู่ดี แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าออกรถสีดำไปที่จริงเห็นไม่ชัดนะ ที่จริงมันกลืนอะแทบจะคล้ายกันกับตัวบอดี้รถเลยค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้สังเกตจริงๆเนาะ มองผ่านๆที่จอดอยู่ก็เหมือนแบบตัว Ford Raptor แล้วก็เปลี่ยนแม็กเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เพราะว่าคล้ายมากๆค่ะ ในส่วนของไฟ LED นะคะ ตรงไฟเลี้ยวก็มีมาให้ใช้งานนะคะ ลูกค้า แล้วก็กล้องรอบคันแอบอยู่ตรงไหนอีก ก็คือแอบอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ทั้งคู่เลยนะ คู่หน้าทั้งคู่เลยค่ะ ด้านบนเป็นราวหลังคาค่ะ อันนี้ก็ติดตั้งมาอยู่แล้วสำหรับรุ่น Ford Wildtrak นะคะ ไม่ได้
เปิดไฟ รอเปิดไฟ ประตู
อ๋อเราเปิดไฟใช่ไหมคะ เอาขออนุญาตค่ะ หัวหน้าบอกให้เปิดไฟก็ขออนุญาตส่องเป็นแพทเทิร์นตรงนี้ก่อนเนาะ เวลาเปิดประตูนะคะ ลูกค้านี่เลย รุ่นนี้นะเป็นตัวท็อปนะคะ หรือว่าตัวท็อปเขาจะมีไฟส่องสว่างพื้นค่ะ นี่ เดี๋ยวณัชชาขออนุญาตวางมือให้ดูนะคะ ก็คือเวลาเปิดประตูหรือว่ากดปลดล็อกกุญแจนะคะ ลูกค้าอยู่ในที่มืดนะคะ ลูกค้า ไฟตัวนี้ค่ะ เขาจะส่องสว่างที่พื้นให้เราเลยนะคะ ลูกค้า บางทีเรามืดๆอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปคนเดียวไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ลูกค้าเป็นประมาณนี้เนาะ ค่ะ มาต่อที่ด้านบนนะคะ ก็คือติดตั้งราวหลังคานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Ford Wildtrak อยู่แล้ว ก็คือแข็งแรงนะคะ ลูกค้าสามารถขนจักรยานได้จริงเลย หรือว่าขนของได้จริงเลยนะคะ ลูกค้าติดตั้งแหลกเพิ่มก็ได้นะ แล้วก็ขนของได้แบบสัมภาระได้นะคะ รัดเชือกแบบไปออกทัวร์ออกทริปนะคะได้เลยค่ะ แล้วก็ที่ณัชชาติดเพิ่มค่ะ จะเป็นกันสาดทั้ง 4 ประตูเนาะ ฟิล์มคันนี้ติดตั้งเป็นของไฮคูค่ะ แล้วก็เป็นเกรดเซรามิกนะคะ เป็นเกรดคุณภาพดีเลยรับประกันยาวๆ 7 ปีนะคะ มีใบรับประกันให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่ารับประกัน 7 ปีจริงหรือเปล่านะ มีใบรับประกันนะคะ ออกให้เลยค่ะ ในส่วนของบันไดด้านข้างนะคะ ตัวรถตัวนี้เดิมๆค่ะของ Ford Wildtrak จะได้แบบนี้อยู่แล้วเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สีของเขาก็จะเหมือนกันกับราวหลังคาเนาะออกสีเงินๆแบบนี้นะคะรถกระบะ Ford นะคะที่เป็นรุ่นยกสูงนะคะ ตั้งแต่รุ่น XL Plus ค่ะต้องย้ำแบบนี้เลย XL Plus XLT Wildtrak นะคะจะได้มาอยู่แล้ว เพราะว่า รถยนต์ Ford นะคะ จะเป็นรถยกสูงมาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ ขออนุญาตเปิดภายในให้ดูนะคะ นี่เลย ภายในนะคะ สวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีเหลืองแบบนี้เนาะตรงนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านี่ จะมีไฟนะคะส่องสว่างห้องโดยสารนะที่เป็นสีฟ้าๆนะคะ เป็นขอบแบบนี้นะบางทีลูกค้าบางท่านถามณัชชามา เพราะว่าตัวก่อนที่จะเปลี่ยน Next Gen นะคะเขามีการยกเลิกออกไปเนาะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยค่ะที่เป็นตัวท็อปกับรองท็อปเขาจะได้มาอยู่นะคะ ลูกค้าตัวไฟส่องสว่างห้องโดยสารตรงนี้นะตัวก็ภายในด้วยเนาะ พอดีคันนี้ณัชชาไม่ได้สตาร์ทรถเอาไว้นะคะ ลูกค้าแล้วก็เปิดแค่แบบเป็นไฟหรี่ไว้เท่านั้นเนาะเปิดเป็นไฟ on นั่นเองนะคะ ให้ลูกค้าเห็นระบบไฟแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เบาะค่ะก็จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ ก็จะเดินด้ายเหมือนกันเป็นเบาะหนังแล้วก็มีปักคำว่า Wildtrak ค่ะ แล้วก็เบาะคู่หน้าค่ะ จะเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ปรับได้หลายทิศทางมากๆเลยค่ะ ลูกค้านะ บางทีเราเดินทางไกลๆค่ะ เราเมื่อยหรือว่าเราสูงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปรับขึ้นลงเนาะหรือว่าปรับแบบองศาอย่างเงี้ยค่ะการเอียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้จากตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถปรับได้อีกทีหนึ่งเนาะทำให้แบบเรานั่งรถไกลๆเนี่ยไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่ามันสบายแบบมากๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบไหน ในรุ่นตัวท็อปขับ4นะคะต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่า เขาจะมีจำหน่ายเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเท่านั้นนะ อันนี้จะเป็นภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีอะไรที่น่าสนใจที่ณัชชาต้องพูด แล้วก็แจ้งลูกค้าก็คือ เขาจะมีแอร์คู่หลังนะคะ ลูกค้ามีแอร์คู่หลังนั่นเองก็คือเย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะ แล้วก็จะมีปลั๊กนะคะทั้งสองแบบให้ใช้นะคะ เหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยเนาะลูกค้าสามารถเปิดมาได้นะ แล้วก็จะมีตัว fast charge นะคะ แบบ2หัวให้เลยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ roll bar ค่ะ ตัวนี้จะเป็น sport bar นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ สีตรงนี้จะเป็นสีกาไฟอยู่แล้วนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Wildtrak นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนที่คาดนะคะ ก็เป็นสีเงินที่เป็นสีเงินกับราวหลังคา แล้วก็ตัวบันไดเหยียบขึ้นลงนั่นเอง แล้วเขาก็จะโหว่ช่องตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้ให้ใช้งานเนาะ บางทีเราขนของแล้วก็ต้องการรัดเชือกนะคะ สามารถ adapt ใช้รัดเชือกได้เลยค่ะ นอกจากความหล่อความเท่นะคะ เห็นไหมคะ คุ้มสุดๆเบรกนะคะสำหรับตัว Ford Wildtrak นะคะเขาก็จะเป็นดิสเบรกค่ะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ เป็นดิสเบรก4 ล้อ แล้วก็ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างแบบ monotube นะคะ ลูกค้าก็คือนุ่มกว่าช่วงล่างปกติแน่นอนเนาะเวลาเราขับขี่ไปนะคะ ด้านหลังช่วงล่างไม่ได้ไปยกสูงหรือทำอะไรนะคะ ลูกค้าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ายกแค่ด้านหน้านะคะ 1 นิ้วเนาะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเหยียบขึ้นลงนะคะ บันไดข้างด้วยเนาะ เหยียบขึ้นลงบันไดข้างจากตรงนี้เลย บางทีเราเปิดฝาท้ายใช่ไหมคะลูกค้าไม่สะดวกขึ้นลงจากฝาท้ายเราก็เหยียบด้านข้างได้เลย ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED เป็นสีสโมกโคมใหม่แบบนี้ดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็เปิดไฟโชว์เนาะก็จะเป็นแสงสีแดงขึ้นให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะที่ณัชชาต้องชี้บอกเพราะว่านอกจากไฟท้ายไม่ใช่ไฟท้ายธรรมดานั้นแล้วนะคะสำหรับ Ford Wildtrak เขาจะมีเหมือนตัวจับสัญญาณนะคะ รถที่มาใกล้เรานั่นเองเนาะพอตัวนี้จับสัญญาณไปนะคะ ก็จะไปแสดงผลที่กระจกมองข้างนะคะทำให้เราระวังนะคะ รถที่จะเข้ามาใกล้เรานั่นเองค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนแสงสีส้มนะคะ ใช้งานกัน ใครที่แบบฟังณัชชาพูดแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจมาทดลองขับได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองขับเลยเนาะ Ford Wildtrak เนี่ยค่ะ ก็มาทดลองขับหรือมาคุยรายละเอียดได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 4x4 ที่ได้มาอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มค่ะในส่วนของฝาท้ายเนี่ยณัชชาไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยค่ะ ลูกค้าก็จะมีคำว่า Wildtrak มาให้อยู่แล้วนะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รุ่นหรือเฉพาะรุ่น Ford Wildtrak แหละ เป็นตัว Next Gen ตัวเดียวที่มีตัวล็อกฝาท้ายมาให้นะคะ ลูกค้า บางทีลูกค้าติดตั้งตัว roller lid นะคะ ที่เป็นปิดฝาท้ายค่ะ เพิ่มเข้ามาเนาะเขาก็จะมีระบบล็อกให้อยู่แล้วแต่ฝาท้ายก็ยังเปิดได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าออก Ford Wildtrak ไปตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของ Ford Wildtrak เลยนะ ไม่ต้องไปตัวท็อปก็ได้ ก็มีตัวล็อกกุญแจนะคะ มาให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดล็อกฝาท้ายได้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะไม่มีใครมาสามารถเปิดฝาท้ายของเราได้เนาะ ในส่วนของคำว่า Ford ใต้คำว่า Ford มีอะไรแอบอยู่ก็จะมีกล้องนะคะ กล้องมองหลังนั่นเอง ตัวนี้นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะคะ ลูกค้าก็จะมีทั้งเส้นกะระยะนะคะ ให้เรานะ แล้วก็จะมีเหมือนลายล้อนะคะ ให้เราด้วยนะคะ ก็คือทำให้เราเห็นนะคะ ได้อย่างชัดเจนนะคะ แน่นอนเนาะ ในส่วนของนอกจากกล้องนะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์ค่ะ ถอยหลังให้ด้วยค่ะ ทั้ง 4 จุดเลยนะคะ เท่ากับว่านอกมีกล้อง มีเส้นกะระยะนะคะ แล้วก็มีสัญญาณเสียงเซ็นเซอร์นะคะ ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ ลูกค้า ฝาท้ายค่ะณัชชาต้องพูดถึงนิดนึง เพราะว่าสำหรับ Ford Wildtrak เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยดู Ford Wildtrak มาเลยนะคะ น่าสนใจตรงไหนตรงนี้เลย ฝาท้ายนะคะ เขาจะมีตัวช่วยผ่อนแรงนะคะ ที่เขาจะอยู่ตรงนี้เนาะตัวช่วยผ่อนแรงทำให้ฝาท้ายนะคะเบาแบบสุดๆ ที่ณัชชายกมือเดียวให้ดูเพราะว่าอยากให้รู้นะคะ ว่ามันเบามากจริงๆเนาะจากแบบว่าถ้าเทียบกับรถกระบะทั่วไปนะคะ ที่ต้องใช้2มือผลักเลย แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆ ก็แนะนำให้ใช้2มืออยู่ดีนะ แต่แค่อยากให้ดูน้ำหนักจริงๆว่าเบามากจริงๆ สามารถยกมือเดียวได้เลย แล้วก็นี่เลยปลั๊กนะคะ ในรุ่น Ford Wildtrak นะคะ มีทุกรุ่นนะคะ ลูกค้านี่ก็จะมีปลั๊ก2แบบให้ใช้งานกันนะคะ บางทีออกทริปท่องเที่ยวหรือว่าใช้งานนะคะ นอกสถานที่ลูกค้าออกรถแค่คันนี้ไปคันเดียวนะคะ ก็คือครบจบแบบสุดๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Ford Wildtrak นะคะที่แต่งนะคะเป็นหน้า Raptor นั่นเอง เดี๋ยวณัชชานะคะ ขออนุญาตวันนี้ไม่อาจจะไม่ได้สตาร์ทรถเนาะ ใครอยากดูคลิปที่เป็นสตาร์ทรถคลิปดูคลิปล่าสุดได้นะคะ ที่เป็น Ford Wildtrak นะคะ นี่เลย ก็ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ให้ใช้งานกันเนาะตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมด้านจอด้านหน้านะคะ ลูกค้าแล้วก็ตรงนี้คืออะไร ตัวนี้นะคะคือระบบเซตนะคะความปลอดภัยต่างๆ หรือว่าตัวล็อก cruise control นั่นเองคือตัวล็อกความเร็วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้นะคะนอกจาก cruise control ตัวนี้ค่ะ ของ Ford นะคะเป็นแบบใหม่แล้วจะเป็นระบบ Stop and Go มาให้อยู่แล้วนะคะ ดียังไง ก็คือเขาจะตรวจจับความเร็วของรถคันข้างหน้านะ แล้วก็ขับตามถ้ารถคันข้างหน้าเบรกหรือเลี้ยวเขาก็จะทำตามด้วยนะคะ ลูกค้านะ อันนี้ก็คือดีมากๆ เคยลองใช้แล้วนะในเวลาณัชชาไปต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็จะมีระบบนะคะควบคุมให้รถนะคะอยู่ในช่องนะคะ ลูกค้าใช้งานยังไงตัวนี้และแค่เราสตาร์ทรถตัวนี้เขาใช้งานได้เองเลยนะคะ เราไม่ต้องกดเซตเลย แต่สำหรับใครที่รำคาญเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ถนัดเปิดไฟเลี้ยวเนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยเขาจะขืนค่ะ แล้วก็หักกลับนะคะ ค่อยๆนะค่อยๆ ดีกว่าใช้คำว่าค่อย ๆ ก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ ก็ค่อยๆ ให้เรานะคะอยู่ในช่องเดิมเนาะแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะไม่ทำงาน แต่ถ้าใครรำคาญนะคะ สามารถกดเปิดปิดได้จากพวงมาลัยเลยค่ะ ก็อย่างที่ณัชชาแจ้งไปตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้10 speed นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการขับเป็น manual สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็คือเลื่อนมาที่ตัว M ตัวนี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบ manual นั่นเองเนาะแล้วก็เป็นบวกลบนะคะ เพิ่มเกียร์ได้จากเกียร์นี้เลยค่ะ ก็สามารถเพิ่มสูงสุดได้ถึง 10 เกียร์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเกียร์10 speed อยู่แล้วเนาะ ระบบค่ะขับ 4 นะคะ ก็ไม่ใช่เป็นแบบ full time นั่นเอง ถ้าเวลาลูกค้าต้องการใช้งานนะหมุนโหมดต่างๆ หรือว่าหมุนไปโซนขับ 4 ค่ะ ตัวนี้เขาจะแยกให้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะมีด้วยกัน 6 โหมดนั่นเอง ก็สามารถหมุนใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เขาก็จะตัดให้อัตโนมัติเลย อันนี้จะเป็นหน้าจอเนาะ หน้าจอนะชาลืมพูดไปก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับตัว Ford Wildtrak ค่ะ มีภายในเนาะให้ดูกัน ใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาณัชชาได้นะคะ หรือว่าทักไลน์หาณัชชาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์สดนี้ณัชชาไปตอบนะคะ หรือว่าถ้าใครดึกมากจริงๆ ขออนุญาตตอบเป็นพรุ่งนี้เช้านะ ค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งจบมาจาก YouTube นะ YouTube ก็อาจจะนานนิดนึงเนาะ ใครสนใจนะคะ รถกระบะ Ford นะคะ ทุกรุ่นเลย หรือว่าจะเป็น Ford Everest นะคะ หรือเป็น Ford Raptor นะคะ ทุกรุ่นจริงๆนะคะ ลูกค้าก็ออกรถกับณัชชาฟอร์ดปทุมได้นะคะ หรือใครต้องการทดลองขับ มาดูชุดแต่งมาคุยรายละเอียดนะคะ ก็มาเจอกันได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ลอง search นะคะ อินเทอร์เน็ตได้เลยนะว่าใกล้กันขนาดไหนนะ สามารถนัดนะคะณัชชามาคุยรายละเอียดได้เลยนะ โดยปกติหรือว่า ใครนะคะยังตัดสินใจเลือกรุ่นไม่ได้ณัชชาก็คอยแนะนำให้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเลือกรุ่นไม่ได้ก็อาจจะคุยกันนานหน่อยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าอยากได้ข้อมูลลูกค้าเยอะๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ